กรมศุลกากรออกมาเปิดเผยว่าวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้จะเริ่มเก็บภาษีสินค้าออนไลน์นำเข้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะได้รับการยกเว้นการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศตามมติครม.ให้มีการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะมีผลในวันที่ ห้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านโฆษกกรมศุลกากรคาดว่าในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนหลังจากนี้ จะสามารถเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้ราว เจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ส่วนความกังวลของประชาชนว่าหากมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น จะส่งผลให้ราคาสินค้านำเข้าแพงขึ้นหรือไม่ ท่านโฆษกมองว่าราคาสินค้าอาจจะเพิ่มขึ้น ซึ่งผู้ซื้อก็ยอมจ่าย เพราะว่าเป็นสินค้าที่ต้องการซื้อจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าก็จะต้องไปดูแลให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด ทางฝ่ายของกรมสรรพากรบอกว่าการปรับปรุงแก้ไขหลักเกณฑ์กฎหมายจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ฉบับใหม่นี้อยู่ในขั้นตอนการเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศนะครับ เพื่อจัดทำแพลตฟอร์มนำส่งข้อมูลและขั้นตอนการชำระเงิน อาจจะเทียบเคียงได้กับขั้นตอนการเก็บภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์ของต่างประเทศครับ สำหรับกฎหมายฉบับไหนนี้ทางรัฐบาลย้ำว่าจะเร่งดำเนินการจัดการให้เร็วที่สุด โดยให้ผู้บริการขนส่งสินค้าเป็นผู้รับผิดชอบการนำเข้าทั้งหมด และสามารถลดขั้นตอนการเสียภาษีให้กับศุลกากร หากกฎหมายฉบับใหม่มีผลบังคับใช้นะครับ การเสียภาษีจะเข้าสู่ระบบสรรพากรทันที ไม่ผ่านการเสียภาษีของศุลกากร และก็จะทำให้ประเทศไทยมีการจัดเก็บรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ